เออมันเป็นเพราะ คนที่ไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนกระทำ ครับพี่สุพีชสวัสดีนะครับ มันเป็นเพราะว่า คนที่เขาไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนกระทำคอยสนับสนุนความอุ้มชูใช่ไหมล่ะ ถ้าตามเขาเลยแบบเขาอยู่โดดๆเดี่ยวๆทุกวันนี้เขาก็ เอ่อบ้านก็อาจจะมีแต่ว่าน่าจะได้อยู่แค่สามคนแม่ลูกอะ่ะตัวเขาเองก็น่าจะโน่นแหละอยู่ที่คุกไปแล้วถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีใครมาเป็น ผู้สนับสนุนผู้ดูแลให้ผู้ที่คอยเป็น เอ่อ เอ่อเป็นฝาให้หลังพิงอ่ะใช่ไหมล่ะ อ่า พวกคุณจะมาดูแค่ตอนนี้จะมาดูอะไรตอนนี้ตอนนี้เขาก็ต้องทำเขาก็ต้องหาธุรกิจทำเขามีทุกอย่างเขาช่วยเหลือกันและสำคัญเลยเผื่อแผ่ไปถึงยูทูบเบอร์ที่ไป ที่ไปเอาชื่อเขามาพูดเอาชื่อเขามาหากินเอาชื่อเขามานินทายกยอปอปั้น ก็จะได้เงินได้ทองไปกับเขาไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ อย่าว่าแต่ผมเลยไอ้พวกคุณคุณน่ะคุณคุณที่นั่งด่าเขาอยู่นั่นน่ะ ก็ได้เงินใช่ไหมล่ะ เออถ้าคุณไม่อยากเป็นข้อคอรหาว่า เอ่อหากินกับเขาหากินกับจำเลยเอาชื่อเขามาทำมาหากิน คุณก็นั่งด่าเขาไปแต่อย่าเปิดสร้างรายได้สิ ใช่ไหม คุณไม่ต้องมีโฆษณาเข้าไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นคุณนั่งด่าเขาเลยนั่งด่าเขาโดยตรงๆเลยไม่ต้องเปิดสร้างรายได้ นั่นแหละแสดงว่าเขาคุณไม่ได้สร้างเอาเอาชื่อเขามาทำมาหากิน ผมบอกว่าคุณหากินกับชื่อของเขาพวกคุณโกรธ พวกคุณโกรธผม เออพวกคุณโกรธผม แต่พวกคุณทำ ใช่ไหม พวกคุณโกรธผมแต่พวกคุณทำอ่ะ คุณไม่ได้ปฏิเสธว่าคุณคุณคุณไม่ได้เอาชื่อเขามาทำมาหากินแต่คุณก็นั่งด่าเขางกๆนะ มึงถึงไม่ด่าพ่อล่อแม่ไม่ด่าไอ้สัตว์ไอ้เลว เออเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุณไม่ได้ด่าแต่คุณก็ด่าว่าเขาเลวเขาบัดซบเขาเป็นคนที่ ไอ้อะไรตลบตะแลงตอแหลคุณด่าเขาแบบนี้พูดไม่เป็นคำพูด เออ ถ้าตำรวจทำแบบตรงไปตรงมาคดีนี้จบไปตั้งแต่หกสามแล้วอืมนะครับพี่อะไรอะชื่อ เอ็น เอ็น คือผมอะไม่ค่อยจะเข้าไปยุ่งกับคดีหรอกครับไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับคดีหรอกแต่ว่าผมอิดหนาละอาใจกับไอ้พวกที่ อ่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงนะครับ คือ คุณเกลียดเขาแต่คุณหาเงินกับเขาหากินกับเขา เออ เอาอย่างนี้สิถ้าคุณไม่ถ้าคุณเกลียดเขาคุณต้องการทำลายเขามาดามเปิ้ลสวัสดีครับ คุณต้องการทำลายเขา คุณอย่าเปิดร่างรายได้คุณด่าเขาเลยนั่งด่าเขาเลยอย่าหาเงินกับเขา อย่า พอคุณเปิดสร้างรายได้ป๊อปคนไปดูป๊อปโฆษณาเข้าอันนั้นแหละ เขาไม่ได้ดูหรอกถ้าคุณไม่พูดไม่ด่าไม่ด่าคนคนนั้นไม่ด่าลุงพลไม่ด่าป้าแตนน่ะ เขาไม่ดูคุณ ใช่ไหมล่ะเขาดูคุณไหมอ่ะ เออ คุณอย่าเปิดดิคุณนั่งด่าไปเลยแต่คุณอย่าเปิด เออ ถ้าคุณเปิดแสดงว่าคุณก็หากินกับจำเลยเอาสิ ถ้าผมบอกว่าคุณหากินกับจำเลยนะคุณคุณกล้าด่าผมไหมคุณกล้าฟ้องผมไหมคำนี้ ใช่ไหม เอาไหม ถ้าเกิดคุณฟ้องผมเดี๋ยวผมจะขอศาลให้ดูรายได้ของคุณใน YouTube ที่คุณทำอยู่ที่คุณเอาจำเลยมานั่งพร่ำเพ้อพรรณนาถูกทุกวันเนี่ย เอาไหมมันมีรายได้เข้ามาใช่ไหม มีโฆษณาเข้าของคุณใช่ไหม ถ้าคุณละอายแก่ใจคุณปิดสร้างรายได้แล้วคุณนั่งด่าเขาไปเลยคุณเกลียดเขาคุณนั่งด่าเขาไปเลย พวกเห็บหมัดไงใช่กิฟซี่ เอ่อไม่พวกนี้เห็บดูดเลือดเนี่ย น่าขยะแขยง บอกตัวเองเหรอลืมประเด็น เออ <laughs>